มาเริ่มจากหน้าจอแรกกันเลยดีกว่านะครับมันใส่ไม่ได้ <sighs> ตอนนี้เราก็เสียบสายอะไรแบบเบ็ดเสร็จนะครับก็จัดโต๊ะคอมใหม่นะครับคือห้องนี้เป็นห้องทำงานใหม่ของผมเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนและพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bank Over Bank ครับแล้ววันนี้ผมพอดีว่าผมเนี่ยนะครับกำลังทำห้องคอมใหม่นะครับจัดห้องคอมใหม่เพราะว่ามีการย้ายนะครับสถานที่ทำงานเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ในห้องคอมของผมเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างเนาะก็เริ่มจากนะครับก็จะมีจอนะครับ ทั้งหมด6จอเนาะ แล้วก็มีตัว PC นะครับผมโซนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆซึ่งมันค่อนข้างที่จะรกนิดนึงเนาะเพราะว่าเราเพิ่งย้ายของมานะครับ จริงๆห้องนี้นะครับที่เอาไว้ใช้ทำงานเนี่ยขนาดประมาณ4x3นะครับหรือว่าประมาณ12ตารางเมตรนั่นเองนะครับผมก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นโซนที่ผมจะเอาไว้ตัวหน้าจอคอมนะครับก็จะมีโต๊ะเนาะ ซึ่งโต๊ะเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกรายละเอียดนะครับว่าอุปกรณ์ต่างๆซื้อที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตู้ลิ้นชักทั้ง2ตู้นะครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นตู้ลิ้นชักนะครับก็จะมีอยู่2ตัวตรงฝั่งนู้นนะครับ ตัวนี้ที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะเป็นตัวยึดนะครับ6หน้าจอของจอคอมพิวเตอร์นะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มประกอบคอมกันเลยดีกว่าครับ ผมจะแกะ จอมอนิเตอร์ทั้งหมดก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น PC นะครับ ก็ หนักประมาณนึง ตั้งไว้นี่ก่อน แล้วก็จอคอม มาเริ่มจากหน้าจอแรกกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนี่จอแรกครับเรียบร้อย จอที่2ผ่านไปแล้วครับ มาต่อกันจอที่3กันเลยดีกว่าครับ คือตอนนี้นะครับ3จอด้านล่างเนี่ยนะครับโซนแถวล่างเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อโซนด้านบนกันนะครับผม เริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวนะ คือในส่วนของโซนด้านบนนะครับผมจะหงายจอนะครับให้มันสลับลงนะฮะจาก ตรงโซนเนี้ยคือโซนด้านบนเนาะเราจะเอาด้านล่างขึ้นนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับโลโก้ ตัว จอจะอยู่ด้านบนนี้นะครับผมถามว่าทำไมนะครับตรงขอบเนี่ยมันจะมี ขนาดนะครับที่เล็กกว่าด้านบนเนาะเพราะว่าด้านบนเนี่ยกรอบมันจะใหญ่นะครับผม โอเคครับจอที่4ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาต่อกันจอที่5กันเลยครับ จริงๆในส่วนของจอนะครับมันจะไม่หนักมากนะครับ น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณ5กิโลกว่าๆนะครับผม แล้วแต่ขนาดของมันอีกทีนะครับเพราะว่าขนาดของที่ผมใช้เนี่ยมันเป็น24นิ้วนะครับผม จอสุดท้ายแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวนะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันใส่ไม่ได้ โอเคครับได้แล้วฮะ หลังจากที่แบบพยายามใส่อยู่นานครับผม มันน่าจะไม่ตรงล็อกมันนะฮะ เรียบร้อยครับทั้ง6จอ เดี๋ยวเราจะปรับขนาดให้มันแบบชิดๆกันนะครับ ก็ การปรับขนาดนี่ก็เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะยุ่งยากอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะครับสำหรับการต่อแบบ6จอนะฮะ คือมันจะไม่ได้ชิดกันหมดนะครับทุกคน เอาแบบพอคร่าวๆนะครับพอประมาณเนาะ หลังจากที่เราแบบ กะระยะนะครับ แล้วก็ให้แบบหน้าจอเนี่ยมันชิดกันแล้วนะครับ เอาเท่าที่เราแบบ โอเคเนาะ ก็ มุมมองทัศนวิสัยนะครับของแต่ละคนมันต่างกันนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆระหว่างขอบของจอเนี่ยมันจะไม่ได้ชิดกันมากนะครับ ทำให้มันชิดกันค่อนข้างยากครับ ส่วนขั้นตอนนี้จะไขให้มันยึดกันนะฮะ โอเค อันนี้แน่นละ โอเค หลังจากที่เราแบบทำโครงสร้างจอให้มันยึดแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อนะครับเสียบสายแล้วก็ลองเทสดูครับว่าคอมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ติดหรือเปล่านะครับผม ก็เดี๋ยวผมไปหาสายก่อน รู้สึกว่า สายจะอยู่ตรงนี้ อุปกรณ์ต่างๆ ค่อนข้างจะรกรุงรังนิดนึงนะครับ ในส่วนของสายเนาะ คือแล้วแต่ความสามารถนะครับว่าใครจะเก็บสายได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ ส่วนตัวผมทำได้เท่านี้ครับ สายมันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเสียบสายต่อหน้าจอนะครับ เป็นสาย HDMI เนาะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มต้น กันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็จะไล่สายนะครับ ไล่สายตามจุดที่มันมีแบบ ซ่อนสายไว้นะฮะ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็เสียบสายอะไรแบบเบ็ดเสร็จนะครับ ครบเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองแบบเสียบปลั๊กดูนะครับ ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ขาดสายนี้อีกสายหนึ่งนะฮะ ครบได้ไงครับนี่ ผมจะขยับโต๊ะแบบมาชิดตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็ต่อนะครับ ทั้งจอแล้วก็ตัว PC ครบเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วตัว PC ตรงนี้นะครับ มันต่อได้ทั้งหมด 6 จอนะครับผม เพราะว่าที่ผมใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นการ์ดจอ 2 ตัวนะครับ ก็จะมีการ์ดจอของ RTX นะครับ 3060 1 ตัว แล้วก็การ์ดจอ 1030 อีก 1 ตัวนะครับผม ก็มันก็จะต่อได้ประมาณ 6 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลองติดเครื่องดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่าเนาะ โอเคครับ ก็ ใช้ได้ปกตินะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการตั้งอีกทีนะครับ เพราะว่าส่วนด้านบนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจอด้านบนเนี่ยนะครับ มันกลับหัวอยู่เนาะ เดี๋ยวจะตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ด้านล่างโอเคถูกต้องนะครับผม แต่ว่า ตรงด้านบนเนี่ยมันกลับหัวนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องตั้งมันอีกทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทั้งหมดก็จะเป็นตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ จอ 6 ตัวเนาะ ตัว PC ตรงนี้นะครับ ราคาที่ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 100,000 บาทถ้วนนะครับ เพราะว่าผมซื้อในช่วงของปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปีนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคามันยังเท่าเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ ในส่วนของจอนะครับ จอที่ผมซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นของ LG นะครับ ขนาด 24 นิ้วนะครับ เท่ากันทั้งหมด 6 จอนะครับผม ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสำหรับคนที่ทำสายพวกเทรดเดอร์หรือว่าออกแบบ graphic design ในเรื่องของการตัดต่อทำคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็ออกแบบพวกโมเดลกราฟิกต่างๆ SketchUp อะไรเงี้ยครับได้หมดเลยนะครับผม ในส่วนของโต๊ะนะครับโต๊ะที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นโต๊ะที่ผมออกแบบขึ้นมาเองเนาะเป็นโต๊ะขนาด ความยาวนะครับ2เมตรนะครับหรือว่า200 cm นะครับขนาดความยาวนะครับ แล้วก็ กว้างนะครับกว้างประมาณ75ครับ จากนี่มานี่นะครับกว้างประมาณ75แล้วก็ ความสูงนะครับจากฐานขึ้นมาด้านบนเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 75 เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันเป็นความสูงของมาตรฐานในส่วนของโต๊ะนะครับในการนั่งทำงานหรือว่าโต๊ะประชุมโต๊ะทานข้าวอะไรพวกนี้นะครับมันจะมาตรฐานอยู่ที่ประมาณ75นะครับความสูงนะครับผม แล้วก็ในส่วนของตู้ลิ้นชักนะครับก็จะมี2ตู้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นตู้ลิ้นชักอันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ออกแบบขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ให้ช่างรู้ใจเขาทำให้นะครับผม อันนี้ตู้ที่2นะครับ ลืมบอกไปครับในส่วนของจอ LG ที่ผมซื้อมาเมื่อช่วงปีที่แล้วเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณ 4,400 บาทนะครับ ของปีที่แล้วเนาะแต่ว่าราคาตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็ลองไปหากันดูนะครับถ้าใครสนใจที่จะ ซื้อจอ LG รุ่นนี้นะครับผม โอเค ขนาด 24 นิ้วเนาะ ก็โต๊ะเนี่ยที่ผมออกแบบและสั่งทำทั้งหมดนะครับ top จะเป็น top ไม้ particle นะครับลายหินอ่อนเนาะ ความหนาของ top นะครับจะขนาดอยู่ที่ประมาณ 25 มิลนะครับ เป็น top ไม้ particle นะครับเคลือบเมลามีนลายหินอ่อนนะครับผม ก็ รูปแบบก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ โดยรวมแล้วนะครับในส่วนของคอมก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับหลังจากที่จัดห้องคอมเสร็จนะครับผม แต่ เสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เราประกอบคอมเนาะแล้วก็จัดโต๊ะคอมใหม่นะครับคือห้องนี้เป็นห้องทำงานใหม่ของผมเลยนะครับ มันจะเล็กกว่าห้องเดิมที่เราอยู่นิดนึงเนาะเพราะว่าห้องเดิมที่ผมอยู่เนี่ยจะมีโซฟาด้วยนะครับผมโดยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าการมีห้องทำงานที่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบมีความสุขแล้วก็ตั้งใจที่จะทำงานได้มากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่แบบเพิ่มเติมเข้ามานะครับอย่างเช่นแบบ ซื้อต้นไม้พวกต้นไม้ฟอกอากาศอะไรพวกนี้นะครับเข้ามา มันก็จะทำให้ห้องเราเนี่ยมีพื้นที่สีเขียวนะครับทำให้แบบดูอะไรก็สบายตานะครับทำให้มันน่าอยู่มากขึ้นนะครับทำให้แบบน่าทำงานมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย บาย